เฮ้ยมีคนหนึ่งคนอยู่ตรงนี้เสร็จเราหรือเปล่าหรือว่าจะเสร็จมันจ้าเอ๋ baby โอเคเรียบร้อยแตกไปหนึ่งศพนะครับทุกคนไปดีเจอล็อกรอบนี้ดีเจล็อกต้องที่หนึ่งให้ได้หาคนต่อ นี่ไงอยู่ข้างล่างวะข้างบนวะอ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตามตามตามรออะไรอ่ะตอนนี้ยังมีตายเกิดเราสู้ แม่งเอ้ยไปยิงตามตามตามหมด <laughs> เฮ้ยแถวนี้มีเยอะจังวะ ข้างล่างก็มีตาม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 หมดลงแบบไม่ต้องกลัวตายลงแบบไม่ต้องกลัวตายลงแบบไม่ต้องกลัวตายโอเคเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ใครยิงเราอีกตามตามตามข้างนอกตามกูตายเอาตัวนี้ตายเอาตัวนี้แม่งตัวนี้โดนหลอยกลับกลับกลับเมืองอื่นไม่เล่นเคลียร์มาเนี่ยอยู่ตรงนั้นแน่เลย ยืนดิยืนนิ่งๆดิ สุดเสร็จเรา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 นะครับมา3 kill สุดยอดเคลียร์เมืองนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้รู้สึกมันโดดมา3คนตอนนี้ตายหมดแล้ว3คนอะ มาต่อมาต่อ มารอบนี้โอเคตรงนี้น่าจะไม่มีใครละนอกจากมันจะเป็นตัวใหม่ เฮ้ยใครวะเนี่ยผู้หญิงเอาผู้หญิงในรุ่นเหรอผู้หญิงผู้หญิงผู้สาวผู้สาวโอเคเรียบร้อยฟรีหนึ่งตัว ผู้หญิงเมื่อกี้ที่เรายิงต้นเกมอะ ไปโอเค4 kill ว่าผู้สาวน่าจะแฟนเรียกไปโทรคอ มีคนอีกละมีคนอีกละโอ้มันอยู่ไหนวะมันต้องอยู่อ่ะมันยังอยู่แน่เลย อยู่บนหัวเราปะวะอ๋ออยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยไอเนี่ยโอ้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 ตก <laughs> เราไปเอา AWY ก่อนอย่าเพิ่งยิงเด้อ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะครับพี่โอเครู้เรื่อง <laughs> โอเคเฮ้ยพี่ทำอะไรพี่แตก แตกโอ้โหแม่งไม่แตก สวยแล้ว เอ้าพี่ออกมาตรงนี้ทำไมอะ โอ้โหแม่งเอ้ย พี่ผมเล่นสไนป์ผมไม่อยากไปชาร์จพี่เลย แต่ผมก็ต้องไปว่ะ แต่ผมก็ต้องไปว่ะพี่เอ้ยแต่ผมก็ต้องไปเอาไกลๆยิงมาลูกอีหลอยจะหลอยเรา แต่ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกปะลูกอีหลอยไม่ได้กินหรอกลูกอีหลอยไม่ได้กิน อยู่ไหนลูกอีหลอยนี่ไงกูจำมึงได้ไอ้เนี่ยเมื่อกี้อยู่ข้างบนหลังคากูเมื่อกี้กูจำมึงได้กูจำมึงได้ ลูกหมู2ตัวแตกไปอีกหนึ่งนะทุกคนปะแตกไปหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มาทำไมครับพี่พี่มาทำไม ใจเย็นใจเย็นพี่มาทำไมเอ้ยเอ้ยลูกอีเลิแม่ง <laughs> คือจะเจอหลอยอย่างเดียวแหละแต่ละทีแบบฆ่าตัวไหนเสร็จไม่ให้พักไม่ให้ผ่อน รอบนี้ดีเจล็อกต้องเป็นใหญ่ทุกคนเหตุผลที่ผมเล่นตัวละครนี้ตอนนี้เพราะว่ามันมีข่าวหลุดออกมาจาก Free Fire ว่าเขาจะปลุกพลังดีเจล็อกใหม่นะครับทุกคนมันก็เลยเป็นเหตุผลที่พี่ถึงตั้งเป้าหมายเล่นความสามารถแบบเก่ามันให้มันได้ที่1สักเกมก่อนที่เราจะจากลากัน นี่ skill นี้ทุกคนนี่ skill นี้นะเห็นไหม skill ที่มีแสงวูบบับอ่ะมันจะถูกปรับใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูปรับใหม่ถูกปลุกพลังใหม่ทุกคนคิดว่ามันจะความสามารถพิเศษแบบไหนก็ลองเดากันดูพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มาต่อ ใจเย็นก่อนทุกคน7 คิว แต่ว่าวงไม่เป็นใจให้เรา เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเรามีรถกระบะอยู่เฮ้ยมีคน อุ้ยแม่งเอ้ยดีนะดีนะนี่เราไหวตัวทัน มีหลายตัวแม่งไม่ได้มีตัวเดียว มีหลายตัวเราต้องถอยก่อนทุกคนไม่ได้มันไม่ได้มีทางนั้นตัวเดียวมีหลายตัวมีหลายตัวนี่ไงเห็นไหมมีหลายตัวเกินมีหลายตัวเกินถอยก่อน <laughs> ถอยหลายตัวเกินแต่เราต้องเคลียร์ตัวซ้าย ปั๊บไม่ได้ไม่ได้มารอเคลียร์รอเคลียร์อันนี้แม่งติดวงละ มารอเคลียร์รอเคลียร์ อันนี้ไปไม่ได้แน่นอนอันนี้ยังไงก็ไม่รอด นอกจากมันจะขับรถแต่ว่ามันขับรถมันก็เสร็จเรา หรือเปล่า แต่เรากลัวไอ้ตัวข้างหน้าเราจะดันมา แต่ตอนนี้เราต้องรอขับรถเข้าไปนะคน นั่นไงมันขับรถจริงด้วย เรียบร้อยนะครับตามแผนครับน้อง มันขับรถจริงด้วยเพราะว่ารถคันนั้นกูก็เล็งอยู่เหมือนกัน มันเร็วมากเร็วกว่ารถสปอร์ตเยอะรถคันนี้เอายาเอาอะไรก่อนโอเคถึงเวลาขับรถ เอาแล้วกูจะซ้อนทำไมเนี่ยโอเค <laughs> ไปรถคันนี้เร็วกว่าสปอร์ตนะครับทุกคนน้องๆที่ยังไม่รู้เร็วโคตรๆเร็วแบบเร็วแบบออกตัวเร็วจัดๆถ้าวงอยู่ตรงนี้เราก็จะต้องเล่น ตรงไหนดีวะ อ่ะเล่นตรงนี้แม่งเลย เล่นตรงนี้แม่งเลย ปิดไอ้วอลหนึ่งลูกข้างหลังมีหนึ่งคนผมเห็นแวบๆหนึ่ง หวังว่าเราจะเอามาได้หรือเปล่า ไกลๆก็มีบนสะพานแต่เราขอเคลียร์ตัวที่ใกล้ที่สุดก่อนนะทุกคน เอาไอ้นั่นตายเฉยเลย โอเคบนนู้นไม่มีนี่ไงมีคนหนึ่งคนตรงนี้ เสร็จหนึ่งเสร็จสองโอเคสวยงาม เคลียร์ได้ตอนนี้เหลือแต่ทางซ้ายทางขวาตอนนี้น่าจะปลอดภัยละไปต่อ ใจเย็นไว้นะควรใจเย็นไว้ก่อนนะครับดีเจหลอกเราต้องโนหนึ่งเสมอพี่พันยาทำไมพี่ <laughs> ไปหัวหายไปอีกหนึ่งนะครับพี่10 คิวแล้วเหลือ5คนสุดท้ายตอนนี้อาจจะได้14 คิวก็เป็นได้แล้วพี่ไปอยู่ตรงนั้นทำไมเนี่ยพี่2คนอ่ะพี่ไปอยู่ตรงนั้นทำไมเนี่ยเอาแม่งไม่โดนไม่โดน มันมีที่หลบอะตรงเนี้ยแต่เรากลัวข้างหลังปิดไว้ก่อน โอ้ยข้างหลังข้างหลังกูว่าละกูเพิ่งพูดไม่ขาดคำว่ากลัวข้างหลังข้างหลังก็เข้าทันที อ้าวเรียบร้อย เราต้องเคลียร์ข้างหลังก่อนเอ้ยแต่ข้างหน้าก็น่ายิงว่ะ ข้างหน้าก็น่ายิงข้างหน้าก็น่ายิงข้างหลังก็น่ายิง ข้างหน้าก็น่ายิงเดี๋ยวเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหไม่ได้ แม่งไม่ได้ไม่ได้เซ็งละข้างหน้าเขายิงกันแล้ววะ หาจุดยิงไม่ได้ โอ้โหไอ้ข้างหลังมันก็ตามยิงกูอยู่นั่นแหละนั่น ไปไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็นแม่งไม่แตกโอเครอดตัวไปแต่กระสุนเราจะหมดทุกคนตอนนี้เราต้องถนอมกระสุนนะฮะ กระสุนเราเหลือสับได้อีกประมาณ 2-3 รอบ ถนอมกระสุนก่อนตอนนี้ถนอมกระสุนถนอมกระสุนก่อน แม่งเอ้ยโดนกระทะ เอามันมาชาร์จดีวะ โอ้โหไม่โดนพอถนอมกระสุนก่อนถนอมกระสุนก่อน ถนอมกระสุนก่อน โอ้โหแม่งเอ้ย แป๊บหนึ่ง <laughs> กูใช้ยาให้คุ้มก่อนแล้วกัน โอ้โหเดี๋ยวมันโอบเรามันจะเอาผมแล้วมันจะเอาผมแล้ว โอ้แล้วโดนหมอกโอ้โห กูอารมณ์กูโอ้โหแม่ง พอมันรู้ว่ากูจับสไนนี่มันก็เข้ามาอย่างดุเลยเนาะ โปรเจกต์อล็อกที่1แต่พอใจละ10 kill เกมนี้ เหนื่อยจัดเลย มาดู2คนนี้ดิ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับทุกคน ไปพอโปรเจกต์อล็อกตอนนี้คุ้มละ10 kill พอละมาต่อทุกคน2คนนี้ จุเหม่งเทส พี่ว่าไอ้นี่น่าจะชนะเนาะ อันนี้เชิงแบบน่าจะมีไอ้บอลประมาณ100 ลูกได้เนี่ย เรียบร้อยนะครับ จานเต้ ยิงไม่โดนเลยนะทุกคนแต่ว่ารอบนี้มันแล้วทุกคนได้ที่3ไปถือว่า top แล้วทุกคน10 kill 3,600 damage นะครับทุกคนอำลาดีเจอล็อกนะครับทุกคนแล้วส่วนใครที่ไม่รู้ว่าอะไรคืออำลาดีเจอล็อกเดี๋ยวเราพูดกันทีหนึ่งก็คือ มันจะเขามีข่าวหลุดมานะครับทุกคนนี่เขามีข่าวหลุดมาว่าไอ้ดีเจอล็อกเนี่ยก็คือมันจะเนี่ยเห็นปะ ความสามารถพิเศษเนี่ยมันจะถูกปรับใหม่ก็คือมันจะถูกปลุกพลังขึ้นมาให้มันแบบเป็นแบบใหม่นะครับทุกคนก็มันจะเป็นแบบไหนก็ต้องมารอดูกันนะครับทุกคนเนาะมันจะปลุกพลังมาเป็นแบบไหนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ารู้แค่ว่ามันจะปลุกแค่นั้นแหละตามนั้นนะคนเบ็ดเสร็จ
Hora.